สนับสนุนแอคสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
มีคนตั้งใจตัดต่อคลิปวิดีโอของเธอเมื่อวานนี้ บอกว่าตบคน ดาราสาวดังตบตีคนกลางถนน อ๋อ ทำไมเธอไม่ร้อนใจเลยล่ะ เพราะเขากำลังทำร้ายเธอทางโซเชียลอยู่นะ บัญชีเวยปัวของเธอไม่สามารถดูได้แล้ว แม้แต่ฉันก็ลบไม่ได้ อีกอย่าง หลิวซางจะฉายแล้ว ฉันควรจะได้รับผลกระทบจากความคิดเห็นของชาวเน็ต งั้นยิ่งแย่เข้าไปอีก ฮัลโหล บริษัทตาเอนเตอร์เทนเมนต์ใช่ไหม พวกคุณเห็นคลิปวันนี้หรือยัง ที่เกี่ยวกับเสี่ยรันนะ หมายความว่ายังไง จะมีคลิปวิดีโอที่สมบูรณ์อยู่ ขอแค่บัสดุก็พอ ถ้าเธอเข้าใจฉันจะแจให้เธอคงไม่อยากให้ศิลปินของตัวเองถูกใส่ร้ายหรอกใช่ไหม นายต้องการเท่าไหร่ ห้าล้าน ราคาคงที่ ยิ่งนานเท่าไหร่ความเสียหายก็จะยิ่งมากเท่านั้น ไล่เขาไป รันรันโวยวายอะไรกัน เดี๋ยวฉันจะโพสต์เวยปัวเพิ่มเติมเพื่อให้แอคหลุมได้เป็นใหญ่ ดูซิว่าพวกเธอจะปากแข็งไปถึงเมื่อไหร่ ฮัลโหล เหล่าเทียนจะมีงานให้ได้ ค่าตอบแทนไม่น้อยเลย เดี๋ยวนะ นายต้องการให้ฉัน แอนตี้เซียรันเหรอ เจ้าพ่อกอซิบ อะไรคือแอนตี้ล่ะ นี่มันผ่านไปอย่างราบรื่นต่างหาก ตอนนี้ทุกคนก็เหยียบย่ำไปทั่ว ยิ่งเหยียบย่ำ ยิ่งมีกระแสมากขึ้น นี่ไม่ใช่ทักษะเดิมของนายหรอกเหรอ ฮะ งานนี้ฉันไม่รับ นายแบบคนอื่นเถอะ แต่ว่าเมล็ดแตงโมบางชนิดกินได้ตามใจชอบไม่ใช่เหรอ ฉันว่าเสี่ยรันจะพลิกสถานการณ์กลับมาแน่นอน นี่เป็นอ่อนไหวธรรมชาติของฉันในฐานะปาปารัสซี่ที่เป็นผู้ใหญ่ บัญชีโซเชียลพวกนี้ทั้งน่ารังเกียจจริงๆ ทั้งที่รู้ว่าเธอถูกใส่ร้าย เรายังไม่ยอมชี้แจงให้เธอ แต่กลับทำเรื่องมันไม่มันเปลี่ยนไป วิดีโอที่แก้ไขด้วยเจตนาร้ายนั่นน่ะ บางทีเขาอาจจะเป็นคนโพสต์แล้วก็ได้ เรารับรู้เรื่องจริยธรรมของแอคปั่นมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เธอถูกด่าไปทั่วเน็ตแล้ว พวกเราจัดงานแถลงข่าวจะอธิบายสถานการณ์ดีมา ไม่ต้อง ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่